โอ้ ต่างว่ามันปอดลงอ่ะนี่
เลย
กำเนิดมันอย่างไงกันไม่หรอมาเพี้ยเลย
เริ่มได้แล้วเลี้ยวคำ
เออเลย
น้ำมือ
มีหลายอันเนาะ
เริ่ม
ป๊อกเซ็งเซ็ง เฮ้ยเขาเปิดไปเป็นวันเดือนเลิน12ของเฮามาใจเลิน12เหี่ยวนี่
วันเพ็ญเดือน 12 ตามจันทรคติของไทย แต่ส่วนทางเชียงตุงของเรา วันนี้ตรงกับวันเพ็ญเดือนอ้าย หรือเดือนเก๋งแล้วค่ะ เราก็ยังงงๆอยู่พักหนึ่งไปถามไถ่คนที่พอรู้หาข้อมูลเพิ่มเติม เพิ่งจะรู้ว่าเดือนไทยคืนของเรากับเดือนไทยไม่ตรงกัน แต่ลองเทียบดูประเพณีหลายๆอย่างก็ยังตรงกันอยู่ เริ่มทำกระทงกันเพื่อไปลอยในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ก็ไม่มีการจัดงานแต่อย่างใด เนื่องจากการลอยกระทงนี้ไม่มีอยู่ในประเพณีทางเชียงตุงค่ะ ในระยะหลังๆมานี้คนรุ่นใหม่มีการเข้าถึงโซเชียลได้มากขึ้น ได้ดูรายการทีวีไทย เห็นมีประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นการบูชาพระแม่คงคา เพื่อทำการขอขมาต่อแม่น้ำ ทั้งยังเป็นการระลึกถึงคุณของแม่น้ำ
เฮ้ยย่องไหนเต้ยนะ
อันมันยาว
แต่
เป็นเดียวแต่เนี่ย
ติแต่ลอยกระทงเนี่ยยังใจประเพณีของเฮาเนาะ ยังป้า
เขาก็เมืองไทยมาเนาะ เมืองไทย
เหมือนได้
มาเลยเมืองมัน
เออเดี๋ยวลูกเมืองไทยมาเลยเมืองมัน ปีนั้นกับคู่อาณาประเพณีลอยกระทงของไทยอะประเพณีประวัติมันนะ นี่ประวัติย่อมันว่าเยอะที่ว่านะ เดิม เชื่อกันว่าประเพณี ลอยกระทงเริ่มมีมาแต่สมัยสุโขทัยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง โดยมีนางนพมาศหรือท้าว ศรีจุฬาลักษณ์
เอาเพียง
ผู้เป็นประดิษฐ์ กระทงครั้งแรกโดย มีแต่เดิมเรียกว่าพิธีจองเปีย
ได้อองเนาะ
ที่ลอยเทียน ปัทิสังกมหูอันนี้ก็มอ และนางนพมาศได้นำดอก โคทมซึ่งเป็น
โตโตตาตา
ดอกโบที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือน12ใส่
มาโหลมาลา ไปที่เหียบ น้ำกระนองเต็มกระลิ่งกระดิ่งตะลิงตะลิงตะลิง
เทียน กะเอีย ใจเอา เลินไทยตึงเลินขืนเฮาใจเหมือนกันเลยเลินไทยเดี๋ยวเป็นเลิน12กันไหนของเฮาเป็นเลิน1เอาเลย
อย่างที่เคยเล่าไว้ในคลิปเชียงตุงวิถี Ep.1 ออกพรรษาชาวไทยขืนว่า คนไทยขืนเราให้ความเคารพต่อผู้อาวุโสบรรพบุรุษและสิ่งแวดล้อม จึงมีพิธีขอขมาต่างๆ รวมถึงข้าวว่านเรือน ยุ้งข้าว แต่ในส่วนของแม่น้ำนั้นทางเชียงตุงเราไม่ได้จัดการบูชาเป็นพิธีการในรูปแบบของประเพณีสืบกันมาแต่โบราณ ซึ่งก็ยังมีคนส่วนน้อยทางเชียงตุงเราที่เห็นว่าการลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคานั้นเป็นเรื่องที่ดี และถือเป็นสิริมงคลแก่ตน จึงมีการประดิษฐ์กระทงใบตองและจัดให้มีการลอยกระทงขึ้นเองง่ายๆ ในวันเดียวกับทางต้นแบบที่เมืองไทยค่ะ
สวยแล้ว ไหน ไหน ใช้เวลา30 นาที ที่ไปเอาหลองไม้เนี่ยมาแต่งไง
บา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 
อารมณ์งามเตะเนี่ย เรียบร้อย
และแล้วก็ถึงเวลาลอยกระทงแล้วค่ะ ไม่ได้มีพิธีสวดบูชากระทง ไม่มีแสงสีหรูหรา จัดเรียบง่าย ยกกระทงขึ้นเหนือหัวเพื่อขอขมาแม่น้ำพุ และอธิษฐานกับแม่น้ำพุเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และนี่ก็เป็นงานลอยกระทงที่อลังการที่สุดที่พี่น้องชาวเชียงตุงกลุ่มเล็กๆได้จัดขึ้นค่ะ ในวันข้างหน้าน้องคำอี่คงจะได้มีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศประเพณีลอยกระทงที่เมืองไทย อันเป็นหนึ่งในงานประเพณีที่ผู้คนทั่วโลกกล่าวขาน และต้องการไปเยือนเมืองไทยเพื่อสัมผัสบรรยากาศประเพณีที่งดงามนี้
เออไว้ให้นะน้ำดึงอ่ะ เออตกกาตั้งอยู่ในกันด้วย อันนี้วันเป็นเดียวนะ